ลำดับชั้นศาลคือที่ไทยอะลำดับชั้นศาลมันจะมีด้วยกันสามชั้นถูกไหมอ่ะนะติวเตอร์ทุกท่านรู้แหละ ล่างสุดคือเริ่มแรกสุดมันคือศาลชั้นต้น ต่อมาคือศาลอุทธรณ์แล้วสุดท้ายสูงสุดคือศาลฎีกาโอเคปะติวเตอร์ถามว่าทำไมต้องรู้ลำดับชั้นศาลคือเพราะเราจะไม่กระโดดข้ามชั้นศาลกัน เช่นยังไงติวเตอร์ สมมุติท่านยื่นฟ้องในศาลชั้นต้น แน่นอนมันต้องเริ่มที่ศาลชั้นต้นอยู่แล้วถูกไหมมันก็สืบพยานอะไรก็ว่ากันไปศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมา เราจะไม่กระโดดไปฎีกาคำพิพากษาศาลชั้นต้น เห็นป่ะมันกระโดดมันข้ามอุทธรณ์ไป เราจะค่อยๆไล่ step เป็นอ่ะพอไม่พอใจศาลชั้นต้นไม่พอใจคำพิพากษาเราก็ไปอุทธรณ์พอศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาออกมาอีกไม่พอใจก็ไปศาลฎีกา ไล่ขึ้นไปข้างบนตามลูกศรสีเขียวโอเคปะค่อยๆไล่ขึ้นไป ไม่กระโดดข้ามกันย้ำว่าไม่กระโดดข้ามกันนะโอเคนะ